สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ จะมาเก็บพริกอ่อนนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะโรคแมลงเยอะมากๆนะคะ ไม่ได้กินดีนะคะนี่ค่ะ เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ แมลงหวี่ขาว แล้วก็ เพลี้ยน้ำมันนะคะจากต้นกระถินนะคะ ช่วงนี้ เขาเรียกว่าช่วงลมลงนะคะ หน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวนะคะ จะมีแต่ แมลงโรคพืชนะคะ เข้ามาเต็มเลยนะคะ อันนี้ฉีดน้ำหมักจะห่างไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นอีกแล้วนะคะ เริ่มมีโรคราน้ำค้าง นี่ค่ะ ใบเริ่มเหลืองนะคะ ท้องใบจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่คือเป็นโรคของเพลี้ยไฟนะคะ เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ก็จะก่อให้เกิดปัญหา ใบเหลือง ใบหงิก ใบไหม้ ขั้วดอกร่วงหมดนะคะ อันนี้บาลังพยอมก็ฉีดน้ำหมักห่างด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะฉีดใหม่นะคะ ก็เลยมาเก็บ น้ำหมักอันนี้ก็ หลายๆคนก็แนะนำมานะคะว่าให้ใช้ ซันไล แต่บาลังพยอมไม่เคยใช้เลยนะคะซันไลเพราะว่า ซันไลจะมีสารจับใบนะคะ จับใบจับเมล็ดพืช จับใบพืช เมื่อเราฉีดพ่นไปแล้ว เขาก็สารตัวนั้นก็จะมาเกาะอยู่กับใบนะคะ เกาะกับ เมล็ด เกาะกับลูกหรือว่าพืชผักต่างๆนะคะทำให้เวลาเรากินถึงเราจะล้างสะอาดเท่าไหร่นะคะ ก็ จะเกาะติดอยู่กับนี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่คือโรคพืชนะคะ มีทั้ง ไรแดงแล้วก็มีทั้งเพลี้ยไฟด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาฉีดน้ำหมัก แล้วก็ เดี๋ยวคราวครั้งหน้านะคะ จะมาทำน้ำหมักให้ดูนะคะ เพราะช่วงนี้ บาลังพยอมได้ทำไว้แล้วก็ใกล้จะหมดนะคะ ก็ว่าเดี๋ยวจะทำใหม่นะคะ แล้วก็จะมา ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ หมดเลยนะคะ ที่เห็นสวยๆอยู่เมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ แล้วก็ทำให้พริก นี่ค่ะ จะเห็นเป็นเยื่อใยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะนี่คือไรแดงนะคะเขาจะมีเยื่อใยนะคะ อยู่ทั้งหลังใบนะคะ ก็ถ้าลงตรงไหนก็เรียกว่าแก้ไม่หายนะคะมีแต่ตัดเผาไฟอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ป้าล่างพยอมก็เลยมาเก็บเม็ดไว้ก่อน เพื่อ จะตัดต้นหรือยังไงยังคิด สองจิตสองใจแล้วก็ตอนนี้เม็ด ดอกนี่ค่ะเขาจะกุดหมดเลยนะคะ คือเหมือนเขาทนพิษ ไม่ไหวนะคะก็ เลยทำให้เขา ใบร่วงนะคะนี่ค่ะอันนี้เหลืองหมดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่คือ เพลี้ยไฟไรแดงลงทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครทำไร่พริกอยู่ก็คงจะเห็นนะคะ นี่ค่ะ หมดเลยนะคะ เราก็จะมาเก็บพริกไป ตอนนี้ก็เก็บมาได้เท่านี้เองนะคะ จากพริกเคยเม็ดสวยๆยาวๆใหญ่ๆนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะหงิกๆงอๆนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องฟันทิ้งนะคะแล้วก็เผาไฟเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บ พริกขี้หนูมาด้วยนะคะเขาเรียกพริกชี้ฟ้านะคะไม่ใช่พริกขี้หนูนี่ค่ะ ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะ เดี๋ยวจะหวดทิ้งเลยนะคะเพราะว่าไรแดงเยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ